สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทิดอ่องนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องในไทยพี่น้อง ทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ไปทำงาน อยู่หลายๆประเทศนะครับผม วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับเป็นบรรยากาศ เย็นๆนะครับ ก่อนอื่นที่ต้องบอกว่า รอบที่แล้วนะครับตั้งใจนะครับกำลังจะจัดส่งตัวนักกีฬานะครับ ที่ตกค้างครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ ได้สนับสนุนนะครับสายพันธุ์ของทิศนะครับ ก็จัดส่งได้เป็นบางส่วนนะครับมีภารกิจด่วนนะครับต้องไปจังหวัดสระแก้วกับจันทบุรีนะครับในการ ดูแลนะครับในงานดูแลด้านลำไยนะครับเป็นงานด่วนเร่งด่วนจริงๆนะครับยังไงก็ ขอโทษขออภัยนะครับกับพี่น้อง ทุกท่านที่ทิศยังไม่ได้จัดส่งนักกีฬาให้นะครับรอบต่อไปนะครับนัด น้องเขาไว้นะครับรอบจัดส่งเป็นรอบวันอังคารนะครับวันอังคาร ที่จะจัดส่งให้ทั้งหมดที่ตกค้างครับประมาณ8ตัวนะครับ8ตัวนะครับที่ยังตกค้างอยู่นะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับเป็นของพี่สมพรนะครับเป็นของพี่ชายพี่สมพร จริงๆรอบที่แล้วนะครับจะทันอยู่แล้วครับจะทันอยู่แล้วนะครับ เอามาบำรุงนะครับถ่ายพยาธิแล้วก็ บำรุงรักษาไม่ใช่รักษาครับมาบำรุงให้เขาสดให้เขาแข็งแรงนะครับเพื่อมั่นใจ ในการเดินทางนะครับจะได้ไม่เจ็บป่วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อาการไม่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนนะครับฝนตกนะครับ ฝนตกบ่อยสภาพอากาศไม่ดีนะครับ ทิศก็เลยตัดสินใจยังไม่จัดส่งให้พี่สมพรนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องหลักของทิศนะครับข้อมูลเต็มนะครับข้อมูลเต็ม กำลังล้างนะครับกำลังล้างข้อมูลออก เพื่อให้ใช้งานได้นะครับบางที แชทนะครับแชทมันไม่เด้งนะครับ นอกจากทิศจะไปเข้าไป กดดูแชทนะครับถึงจะรู้ว่าใครส่งอะไรมาบ้างก็ อาจจะรีบดำเนินการแก้ไขนะครับคงไม่นานครับคงไม่นานนะครับ สำหรับแม่พันธุ์นะครับที่จะจัดส่งให้พี่ชายนะครับ ของพี่สมพร ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าแม่พันธุ์ที่จะจัดส่งเนี่ยมันเป็น2สายพันธุ์นะครับ2สายพันธุ์ มันเป็นลูกของเจ้าน้องโอนะครับเป็นลูกของเจ้าน้องโอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลูกของ เป็นชั้นหลานของแสนกลนะครับเป็นชั้นหลานแสนกล ครับเป็น2ตัว2สายนะครับซึ่งทิศตั้งใจจะ ส่งไปนะครับไม่ได้ตั้งใจส่งไปครับคือ ต้องบอกก่อนว่า สองแม่พันธุ์2ตัวเนี่ยครับเป็นแม่พันธุ์หลักเลยนะครับที่ทิศตั้งใจ แบ่งนะครับ ออกไปให้กับพี่สมพรนะครับ ตอนนั้นที่ ยังขาดต้นทุนนะครับในการที่จะนำเข้าสายพันธุ์เพื่อมาเติมนะครับเพื่อมาเติมในช่วงฤดูการ เติมสายพันธุ์นะครับ ในการพัฒนานะครับก็มีหลายท่านนะครับให้การสนับสนุนช่วยเหลือทิศนะครับที่จะจำนะครับที่จำไว้ทุกคนนะครับทุกคนทุกท่าน นะครับที่ยื่นมือให้มาให้ความช่วยเหลือทิศนะครับแล้วที่จะจำไว้นะครับในการแบ่งสายพันธุ์ ครั้งต่อไปนะครับทิศก็จะพิจารณาผู้หลักผู้ใหญ่กลุ่มนี้เป็นพิเศษนะครับในการแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ สำหรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนทิศมาโดยตลอดนะครับทิศจะไม่ลืมบุญคุณเลยนะครับผม ทิศจะจำไว้เนาะในการแบ่งสายพันธุ์ก็จะมันก็ เป็นเคสพิเศษนะครับกับพวกท่านเหล่านั้นนะครับที่ให้การช่วยเหลือทิศนะครับ วันนี้นะครับ ก็มานะครับก็มา พูดคุยกันนะครับยามเย็นสบายๆนะครับหลังจากกลับมาจากเหนื่อยงานนะครับ ก็สู่ ขบวนการดูแลนะครับ ดูแลนักกีฬาก็คิดถึงนะครับคิดถึงเด็กๆนะครับ ไอ้ที่โพสต์หรือว่าไอ้ที่ลงคลิปไปนะครับก็คือเป็นคลิปเก่าๆที่ทิศเคยทำไว้นะครับ ก็พอได้ลงไปบ้างนะครับบางท่านก็เข้าใจว่า ทิศ อยู่จนชลบุรีนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยู่นะครับ ก็เดินทางไป จันทบุรีสระแก้วเพื่อไปดูลำไยครับเพราะว่างานมันเป็นงานละเอียดครับต้องไป ก่อนที่จะทำสารนะครับกระบวนการก่อนทำสารมันเยอะแยะมากมายครับต้องไปดูการเตรียมต้นนะครับ สะสมอาหารนะครับความสมบูรณ์ก่อนทำสารนะครับเพื่อจะให้ออกดอกออกติดผลนะครับผม มันเงินลงทุนมันสูงครับแต่ละแปลงเนี่ย หลักแสนบวกนะครับพูดง่ายๆครับเอาตัวเลขกลมๆครับหลักแสนบวกขึ้นนะครับ แต่ละแปลงนะครับเงินลงทุนมันสูงนะครับก็เลย มันจะขาดตกบกพร่องไม่ได้นะครับ ทิศก็เลย ขยับนะครับเบี่ยงเวลาไปนะครับคง พี่น้องนะครับที่รอคอยตัวนักกีฬาก็อย่าพึ่งนะครับโกรธทิศนะครับ จะจัดส่งให้นะครับในรอบจัดส่งวันอังคารนะครับวันจันทร์น้องเขาหยุดนะครับวันจันทร์น้องเขาหยุด วันอังคารนะครับวันอังคาร จัดส่งให้กับพี่น้องแน่นอนนะครับผมครบนะครับอีก8ตัวอีก8ตัวที่ยังค้างส่งอยู่ครับ ส่งไปแล้ว20กว่านะครับ20กว่า นะครับเพราะว่าการจัดส่งตัวนักกีฬานะครับ ทิศจะให้ความสำคัญนะครับก่อนจัดส่งต้องแข็งแรงสมบูรณ์ 100% นะครับเพราะว่า มันเคยเกิดความผิดพลาดนะครับพอไปถึงแล้วเกิดเจ็บป่วยเป็นนั่นเป็นนี่นะครับความผิดพลาดมันเกิดนะครับ ต้นทุนนะครับมันไม่ใช่ประเด็นนะครับมันไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักคือมันเสียดายนะครับเสียดายตัว นักกีฬาที่เราหมายมั่นปั้นมือหรือเราคาดหวังกับเขาไว้นะครับว่าเขาอาจจะมีอนาคตที่ดีนะครับแต่พอมันเกิดความผิดพลาดมาแล้วเนี่ย มันเกิดความเสียหายนะครับทิศก็เลยจะให้ความสำคัญในตรงนี้นะครับ แล้วก็นักกีฬานะครับที่ เจ็บป่วยหรือมีพยาธิหรืออะไรครับสามารถที่เจ็บป่วยได้แน่นอนนะครับ ก่อนจัดส่งต้องมีการถ่ายพยาธิบำรุงนะครับโปรตีนแคลเซียมนะครับแล้วก็มีหลายๆตัวนะครับที่ทิศดูแลอยู่นะครับคือให้สมบูรณ์ 100% ให้มั่นใจนะครับ ทิศถึงจะจัดส่งตัวนักกีฬาให้นะครับ เร็วบ้างช้าบ้างนะครับก็ให้พี่น้องนะครับเข้าใจทิศตรงนี้ด้วยนะครับ ในการทำไก่กีฬามานะครับทิศยังไม่เคยมีนะครับเรื่องปัญหาเรื่องการ โกงนะครับเรื่องการ ที่ไม่ซื่อตรงกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทิศยังไม่มีปัญหาตรงนั้นก็เช็คโปรไฟล์ทิศได้ครับเช็คย้อนหลังได้ครับถ้ามีจุดไหนที่ ทิศไม่มีความซื่อสัตย์หรือ ไม่ซื่อตรงคดโกงกับพ่อแม่พี่น้องก็ ส่งมาได้ครับส่งมาให้ทิศดูได้ครับถ้าเป็นเฟซจริงเพจจริงนะครับเฟซหลักนะครับในการที่ทิศทำเองนะครับ ทิศก็มั่นใจว่าทิศยังไม่เคยคดโกงใครนะครับผม มาเข้าประเด็นนะครับ พอดีนั่ง ขับรถกลับมาจาก สระแก้วนะครับ ก็ได้ คุยครับทักทายกับพี่น้องนะครับ 2-3 ท่านนะครับ คุยกันเรื่อง ช่วงนี้นะครับ นักกีฬานะครับมีปัญหานะครับนักกีฬาที่ ถ่ายหลุดถ่ายแซมประมาณนี้ครับ อยากจะรู้ แนวทางที่ทิศใช้ดูแลนักกีฬาว่า ควรทำอย่างไรนะครับหรือว่าทิศทำแบบไหนนะครับจริงๆ ความรู้นี้นะครับก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับที่ให้ความรู้แต่ ก็มีนะครับก็มีในส่วนที่เป็น FC ของทิศเนาะอยากฟังนะครับอยากฟัง อยากรู้จากทิศว่างั้นนะครับอยากฟังนะครับเพื่อความสบายใจนะครับความ มันไม่ใช่ว่าทิศเก่งหรอกครับมันเป็นความ ไว้ใจนะครับเป็นความศรัทธาในตัว ของ FC ที่มีต่อทิศมากกว่านะครับผม ทิศก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบใจนะครับขอบใจที่มีความเชื่อมั่นนะครับแต่ก็ทิศก็พูดได้เฉพาะที่ทิศรู้นะครับอะไรที่มันเกินความสามารถ ทิศไม่รู้ทิศก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับ มาเข้าเรื่องแรกนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะแจ้งนะครับข้อมูลการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อทิศอย่างไรนะครับเพราะว่า บางท่านเนี่ยดูคลิปไม่จบนะครับบางท่านก็ใส่หูฟังแล้วก็นอนนะครับนอนฟังแล้วก็หลับอย่างเงี้ยครับฟังไม่จบ แต่พอตอนเช้ามาอยากได้นักกีฬานะครับไม่รู้จะติดต่อทิศยังไงนะครับไม่รู้ช่องทางการติดต่อหรือไม่ก็บางท่านก็ ดูคลิปไม่จบนะครับมีธุระไปนั่นไปนี่นะครับติดธุระแล้วก็มีเหตุที่ต้องให้ดูคลิปไม่จบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าการติดต่อสื่อสารกับทิศติดต่อยังไงนะครับ ช่องทางการติดต่อกับทิศก็มี2ช่องทางนะครับผม ช่องทางที่1นะครับให้พี่น้องนะครับแอดเฟซนะครับแอดเฟซทิศอ่องพยัคฆ์เมืองชลสำรองนะครับ ทิศอ่องพยัคฆ์เมืองชลสำรองนะครับผม ให้มีคำว่าสำรองนะครับโปรไฟล์ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับผม ถ้าสีน้ำตาลอันนั้นเป็นเฟซหลักทิศไม่ได้ใช้นะครับเก็บไว้เผื่อมีปัญหาเอาไว้ใช้อีกทีนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับทิศนะครับ ให้พี่น้องนะครับแอดเฟซไม่ใช่ครับผิดจุดครับ แอดไลน์ ให้พี่น้องแอดไลน์มาที่แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อนไปที่ สมุดนะครับไปที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่น้องนะครับ เพิ่ม 0นะครับ098 836 2791 098 836 2791นะครับแล้วไลน์ก็จะเด้งนะครับแล้วก็ทักมาหาทิศนะครับนี่คือช่องทางการติดต่อทั้ง2ช่องทางนะครับ มาพูดคุยกันนะครับเข้าประเด็นในการ ลงคลิปนะครับวันนี้นะครับ ตั้งใจที่จะพูดคุยกับพี่น้องนะครับ เรื่องการดูแลนักกีฬานะครับการดูแลนักกีฬา ในช่วงหลุด นะครับหลุดแซมถ่ายนะครับ ควรดูแลอย่างไรนะครับสำหรับตัวทิศนะครับต้องบอกก่อนว่านี่เป็น สำหรับทิศนะครับในการดูแลแต่ท่าน อื่นเขาก็มีการดูแลของเขานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับขาดบ้างเกินบ้างแต่ก็ยัง มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับ ทิศถึงได้บอกตลอดว่า อันไหนที่ทิศ พูดไม่ตรงก็ เข้ามาช่วยให้มันเข้ากรอบได้นะครับอันไหนที่ทิศพูดไม่หมดหรือว่าบอกไม่หมด ท่านใดมีความรู้ที่มากกว่าทิศก็เข้ามาเสริมมาเติมให้มันเต็มเพื่อให้กับ พี่น้องที่เข้ามาสนใจ กีฬาไก่ชนนะครับ ไก่กีฬานะครับให้มีความรู้เพื่อ วงการไก่กีฬาเราจะได้ มีความ ก้าวหน้านะครับมีความก้าวหน้าทันสมัยไปนะครับความรู้เมื่อเกิดความรู้เกิดการ ทำเป็นเลี้ยงเป็นนะครับ ทีนี้ มันก็จะสร้างธุรกิจหลายๆอย่างนะครับเกิดขึ้นนะครับผม การดูแลนะครับ นักกีฬาในช่วงหลุด นะครับหลุดถ่ายแซม เป็นอย่างนี้ครับ ในช่วงนี้นะครับนักกีฬานะครับสิ่งที่เขา เสียไปนะครับ ในช่วงนี้คือความแข็งแรงนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่นักกีฬาจะอ่อนแอนะครับอ่อนแอนะครับไม่มีความแข็งแรงนะครับเขาถึง ไม่นิยมนำนักกีฬาในช่วง หลุด ไปทำการแข่งขันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงถอย นะครับ เป็นช่วงที่กำลังถดถอยนะครับ สิ่งที่ เราจะดูแลตรงจุดนี้นะครับ สำคัญหลักๆเลยนะครับคือแคลเซียมนะครับ นักกีฬาต้องการแคลเซียมมากกว่าโปรตีนนะครับผม นักกีฬา ต้องการแคลเซียมมากกว่าโปรตีน ทำไมทิดถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่า ไก่กีฬาเนี่ยครับ เป็นสัตว์ปีกนะครับ แคลเซียมไปช่วยบำรุงตรงไหนครับ สิ่งที่ต้องการแคลเซียมครับ ปีกนะครับกระดูกนะครับ ขนนะครับ เล็บเดือยอะไรพวกนี้ครับปากนะครับ พวกนี้ต้องการแคลเซียมไปดูแลหมดนะครับ แล้วก็โปรตีนจะน้อยกว่านะครับเนื่องจาก ถ้านักกีฬามีความอ้วนอย่างเงี้ยครับคือในช่วงนี้ให้เราบำรุง หลักๆเลยให้เป็นแคลเซียมนะครับรองมาคือโปรตีนนะครับ ใช้โปรตีนมากกว่านะครับมากกว่าแคลเซียมนะครับ แคลเซียมนี่สำคัญมากๆนะครับ จริงๆแคลเซียมเนี่ยเราสามารถ บำรุงได้นะครับให้กินนะครับให้นักกีฬากินได้ ทุกวันก็ได้ครับให้กินทุกวันนะครับ แล้วโปรตีนเนี่ย เราจะให้2 วันครั้งก็ได้ครับ2 วันครั้ง ถามว่า ให้ทุกวันได้ไหมโปรตีนให้ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่สำคัญในช่วงนี้ไม่สำคัญโปรตีนไม่สำคัญแต่ก็ขาดไม่ได้ครับ ใช้น้อยแต่ก็ขาดไม่ได้ครับผม ในช่วงนี้โปรตีนแต่หลักๆเลยคือ แคลเซียมนี่แหละครับแคลเซียมขาดไม่ได้ครับถ้าขาดแคลเซียมเนี่ย ความแข็งแรงนะครับตัวที่จะไปบำรุงขนบำรุงปีกนะครับให้ออกมาแข็งแรงนะครับบำรุงกระดูกพวกเนี้ย มันจะทำให้ โครงสร้างหรือพัฒนาการของนักกีฬาด้อยครับไม่มีความแข็งแรงนะครับขาดการบำรุง แคลเซียมเนี่ย ไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ แล้ว อีกอย่างนะครับหลายหลายท่านนะครับที่น้องๆสอบถามมานะครับ ก็คือในช่วงหลุดช่วงถ่ายเนี่ยแซมเนี่ยก็คือปล่อย เอาไปชำไว้นะครับ คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ให้กินโปรตีน แล้วก็จะบอกว่าโปรตีนไม่ดีครับ ให้กินมากก็อ้วน อ้วนแน่นอนครับ แล้วก็นักกีฬาก็จะใช้งานใช้ทำการแข่งขัน ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ จริงๆเนี่ยนักกีฬาที่หลุดนะครับ หลุดแซมพวกเนี้ยเราสามารถที่จะทำตัวต่อได้เลยนะครับ เพียงแต่เราจะ งดการ ปล้ำนวมอะไรพวกนี้ครับ งดก่อนนะครับ เราจะ ให้ นักกีฬานะครับ เราจะนำนักกีฬาไป วิ่งก็ได้ครับ วิ่งสุ่มหรือว่า เช็ดน้ำกาดแดดอะไรพวกนี้ครับทำให้ทำเป็นประจำทุกวันก็ได้ครับ คือทำตัวต่อเนื่องเลยครับ คือไม่ต้องพักครับ เราไม่ต้องพักเขา แล้วเราจะได้นักกีฬา มาทำการแข่งขันไว นะครับไว ถ้าเราเอาไปชำไว้นะครับ โดยการแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รอให้เขา เต็มเองนะครับ แล้วค่อยเอามาทำเนื้อทำตัว อันนั้นช้าครับ ช้า เราต้องมาไล่เลื้อ ไอ้คำว่าไล่เลื้อนี่ครับ เลื้อก็คือ ไก่เลื้อก็คือไก่อ้วนนั่นแหละครับ เรียกให้ถูกต้องก็คือไก่อ้วนนะครับ ก็คือเนื้อเยอะครับ เป็นเนื้อเยอะกว่า เนื้อเยอะ ไขมันเยอะอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่าไก่เลื้อนะครับ ไม่ใช่ว่า เลื้อสังเวียนแล้วจะไม่มีวิชาแล้วจะลืมวิชา อันนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ คือนักกีฬาเนี่ยเขาเลื้อก็คือแบบอ้วนครับ อ้วน เลื้อสังเวียนขาดก็คือขาดการ ออกกำลังกายนั่นแหละครับ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ผิดไปซะทั้งหมดนะครับ ก็มี ถูก ในบางส่วนนะครับ แต่ว่าไก่เลื้อจริงๆก็คือไก่อ้วน ไก่มีไขมันเยอะ มีรูปร่างที่เทอะทะอ้วนเนื้อเยอะนะครับ กล้ามเนื้อไม่มีนะครับ มีแต่ไขมันกับเนื้อเยอะกว่ากล้ามเนื้อนะครับ ผม ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเรา ยังเช็ดน้ำกาดแดดนะครับ เอามาวิ่งซุมนะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่กระทบกับปีกกับ อย่างเช่นเราเอาไปนวมนะครับ ไปนวมไปปั้มแบบนั้นหนักๆนั้น อย่าพึ่งครับ รอให้เขาใกล้ๆเต็มก่อนนะครับ ค่อย ทำเป้านะครับทำเป้าได้นะครับทำเป้าให้เขาทำเป้าได้ คือออกกำลังอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ อาจารย์ก็ ปิดปากนะครับ ใส่นวมประมาณนี้ครับผม คือเราไม่ได้ให้เขาพักซะเลยนะครับเราก็ทำตัวต่อได้แต่ว่างด กิจกรรมในการออกกำลังกายหนักแค่นั้นเองนะครับคือเราไม่ปล่อยให้เขา พักแบบไม่ทำอะไรเลยนะครับสิ่งหลักๆเลยนะครับ ก็คือแคลเซียมนะครับ ประโยชน์ของแคลเซียมนะครับแคลเซียมเนี่ยไปบำรุงกระดูกนะครับบำรุงกระดูกบำรุง เซลล์ภายในกระดูกให้แข็งแรงนะครับลงบำรุงปีกที่กำลังออกมาใหม่เนี่ยให้มีความแข็งแรงมีความเหนียวนะครับหน้าที่ของแคลเซียม โปรตีนก็บำรุงร่างกายนะครับบำรุงร่างกายให้เข้มแข็งกล้ามเนื้อบำรุงร่างกายนะครับแต่โปรตีน กินเยอะได้แต่เราต้องออกกำลังกายโปรตีนกินเยอะได้ในช่วงที่เราออกกำลังกายหนัก แต่ในช่วงที่ออกกำลังกายไม่หนักเราก็กินน้อยๆนะครับ บางช่วงแบบนี้ครับไม่สำคัญแต่ก็ขาดไม่ได้นะครับก็ขาดธาตุอาหารพวกนี้ไม่ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในการดูแล นักกีฬาช่วงหลุดแซมถ่ายนะครับผม คือไม่ต้องให้เขาพักนะครับถ้าเอาไปชำไว้นานครับกว่าจะได้เล่นนะครับกว่าจะได้เอามาทำการแข่งขันแล้วก็เสียเวลามา ไล่นะครับ หลาย บ่อยยกอะไรนะครับพูดง่ายๆครับก็คือ บำรุง มาไล่นานใช้เวลานานนะครับกว่าเขาจะกลับมา เข้าฟอร์มเดิมนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เติม ให้อีกนิดนึงนะครับเรื่อง นักกีฬาที่ปากบนหลุดนะครับ น้องปานะครับ น้องปาในปาในป่าในป่า ถามไอทิศมานะครับบอกไอทิศ นักกีฬาผม ทำการแข่งขันแล้วปากบนหลุดนะครับเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เก็บนะครับ ถ้า ตอนที่ ปากบนหลุดนะครับให้เก็บปากบนไว้นะครับ แล้วก็หลังการแข่งขันเสร็จนะครับให้เข้าปากไว้แบบนั้นแหละครับเข้าปากไว้เลย เพื่อที่ เอากลับ มาซุ้มเนี่ย เพื่อที่จะให้เขาได้กินข้าวได้นะครับหลังจากที่เขาเริ่มแข็งแรงนะครับ เริ่มแข็งแรงจาก การแข่งขันนะครับ แข็งแรงขึ้นมาฟื้นขึ้นมาเขากินข้าวได้เขาก็จะจิกโดยที่ปากด้านในเนี่ย ถ้าหลุดไปปากด้านในอ่อนนะครับถ้าปล่อยให้จิกเลยเนี่ย จะเกิดการระคายนะครับระคายเคืองก็คือแบบยังไงอ่ะ สิว่าจังไดให้บ่รุนแรง <laughs> มันเผลออยู่เรื่อยนะครับเผลออยู่เรื่อยนะครับเผลออยู่เรื่อยเขาก็จะ ติดเหลืองอยู่เรื่อยนะครับเขาก็จะเตือนทิศอยู่เรื่อย ก็คือ ให้ใส่ปากไว้นะครับอย่าเอาปากออกนะครับให้เข้าปากไว้นะครับแล้วก็ ที่ใส่ข้าวนะครับ ให้เจาะนะครับเจาะที่ใส่ข้าวครับที่ใส่ข้าวให้เจาะด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาผ้าหุ้มนะครับเนี่ยเจาะด้านล่างเอาผ้าหุ้มอย่างเงี้ยครับเอาผ้าหุ้ม ด้านล่างเข้าใจไหมครับที่เจาะให้ทะลุเลยเจาะให้ทะลุเลยไอ้ที่ สมมติว่าเราแขวนอาหารให้กินนะครับแขวนอาหารไอ้กระโปะที่ให้ข้าวไก่อะ ให้ข้าวนักกีฬาเราอ่ะเขาจะจิกกินใช่ไหมครับจิกกิน จะกระทบนะครับเกิดการ เคืองเขาก็จะเจ็บนะครับเขาจะไม่ค่อยกินข้าว เพราะฉะนั้น ให้ตัดนะครับด้านล่างออกนะครับให้ทะลุเลยแล้วก็เอาผ้าหุ้มแล้วก็เย็บ นะครับเอาผ้าหุ้มอย่างนี้ครับหุ้มแล้วก็เย็บให้รอบ แล้วก็ไอ้บังคับ ดึงให้ตึงๆนะครับเอา cable tie ก็ได้ครับรัดนะครับรัด คือทำให้ ด้านล่างตึงนะครับแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วเวลาเขากินข้าวเงี้ยครับ เขาก็จะไม่กระทบปากเขานะครับเขาก็จะกินได้ นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับในการเคลื่อนย้าย นักกีฬาหลังทำการ แข่งขันจบนะครับแข่งขันจบ เขาจะ มีอาการมากน้อยก็ช่างครับให้เรา ก่อนเดินทางนะครับหลังทำการแข่งขันเสร็จให้เราทำการเติมนะครับเติม ตัวแก้ปวดฉับพลันนะครับให้กับนักกีฬานะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับมาซุ้มนะครับ เพื่อที่จะลดอาการของเขานะครับไม่ให้รุนแรงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับเดี๋ยวทิศจะ นำเอาไปพิจารณาแล้วก็จะทำคลิปต่อไปนะครับในการ พูดคุยนะครับสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ทิศก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอานักกีฬานะครับ มา อาบแดดนะครับแต่ไม่มีแดดนะครับทิศก็เลย เอาเก้าอี้มานั่งทำคลิปเลยนะครับอากาศดี นักกีฬาก็กินหญ้านะครับ อร่อยอร่อยนะครับตอนนี้กำลัง ทำตัวออกนะครับแล้วก็มีไก่หนุ่ม นักกีฬาหนุ่มๆนะครับกำลังขึ้นฝูงนะครับ เยอะแยะนะครับเริ่มเยอะแล้วนะครับ สำหรับ เรื่องแบ่งนักกีฬาช่วงนี้ก็ปกติแล้วนะครับท่านใดต้องการรุ่นไหนนะครับต้องการสนใจนักกีฬารุ่นไหนก็สอบถามทิศเข้ามาได้ครับ ถ้ามีตรงนะครับทิศแบ่งให้แน่นอนนะครับผม ก็เป็นพาราเดิมนะครับพาราก็ถือว่าจับต้องได้แน่นอนครับ ช่วงนี้นักกีฬา3 เดือนนะครับในปีที่2ในการ พัฒนา สายเลเซอร์นะครับกับสายแสนกลบิ๊กกัปนะครับ ผสมกันนะครับ ปี68นี้ครับเริ่มต้นก็15ใบแดงนะครับ15ใบแดงนะครับ คู่ละนะครับคู่ละ3 เดือนนะครับ3 เดือน ถ้าเป็นคัดผ่านนะครับก็ตามที่ทิศแจ้งในคลิปที่แล้วนะครับคัดผ่านพร้อม ทำการแสดงนะครับ2เรื่อง3เรื่องก็ เริ่มต้นนะครับหลักๆเลยนะครับก็45ใบแดงนะครับ45ใบแดงพร้อมนะครับคัดผ่านคือพร้อม ทำการแสดง2อัน3อันได้เลยนะครับของทิศไม่ใช่ว่า คัดผ่านนะครับแค่แปะดู แววนะครับ แค่แปะดู3นาทีนะครับ5นาทีแบบนั้นทิศ ความคิดเห็นของทิศนะทิศคิดว่าแค่เห็นแววนะครับยังไม่ได้ผ่านเพราะยังไม่ได้เห็นจิตใจเขาโอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ